คลิปที่2ชื่อบทความ บทความเรื่องโลกออนไลน์ดีแต่มีความเสี่ยง วิจารณ์บทความ ในชีวิตประจำวันของเราเข้าใกล้โลกออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆ เช่น การซื้อของบนโลกออนไลน์ การใช้บัตรเครดิต การตัดบัญชีผ่านระบบออนไลน์ หลายๆ อย่าง มีคนเข้าถึงโลกออนไลน์มากน้อยแค่ไหน ในประเทศไทยจำนวน 30 ล้านคน ในอาเซียนจำนวน 160 ล้านคน ในจีนจำนวน 600 ล้านคน ในโลกจำนวน 3,000 ล้านคน จากจำนวนดังกล่าวจะเห็นว่าคนไทยเกือบ 50% ของประชากรในประเทศเข้าถึงอินเทอร์เน็ต ดังนั้นภาครัฐจึงมีนโยบาย Digital Economy ภายในปี 2020 เศรษฐกิจแบบดิจิทัลทั่วโลกจะมีบทบาทถึง 25% ทุกอย่างย่อมมีทั้งแง่ดีและแง่ลบ เมื่อโลกออนไลน์มีประโยชน์ ก็มักจะมีคนบางกลุ่มแสวงหาประโยชน์จากโลกออนไลน์เช่นกัน นั่นจึงทำให้เกิดความเสี่ยง ทุกวันนี้เรามีความเสี่ยงอะไรบ้าง เช่น การค้นหาข้อมูลใน Google ก็มีความเสี่ยง เช่น 1. จะเจอลิงก์ที่ไม่ดี หรือลิงก์ไวรัส หรือลิงก์มัลแวร์ 2. การดักจับการกรอกข้อมูล และนำข้อมูลของเราไปใช้ในทางที่ไม่ดี อันตรายกันมากมาก Internet of Things คืออีก keyword ที่น่าสนใจอีกคำ ยุคที่เครื่องจักรคุยกับอินเทอร์เน็ต ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ รถยนต์ บ้าน จะเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ซึ่งที่น่ากลัวคือถ้ามีคนแฮ็กข้อมูลเราผ่านอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ ก็ไม่ต่างจากการให้คนอื่นมาเดินอยู่ในบ้านของเรา แล้วคนอื่นที่ว่าก็จะทำอะไรก็ได้ในบ้านของเราด้วยเช่นกัน วิธีป้องกันง่ายทำได้โดย สังเกตด้วยตนเองว่ามันทำงานผิดปกติบ้างหรือไม่ ติดตามข่าวสารข้อมูลที่เกี่ยวกับการแฮ็ก อัปเดตอุปกรณ์ให้ทันสมัยอยู่เสมอ พฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทย วัยเกษียณเฉลี่ยใช้วันละ 4.22 ชั่วโมง วัยเรียนเฉลี่ยใช้วันละ 7.71 ชั่วโมง วัยทำงานเฉลี่ยใช้วันละ 7.9 ชั่วโมง กลุ่มเพศที่ 3 เฉลี่ยใช้วันละ 8.8 ชั่วโมง ใช้มากที่สุด คำแนะนำในการป้องกันความเสี่ยงในโลกออนไลน์แบ่งเป็น 1. ป้องกันความเสี่ยงถูกขโมย ข้อมูลสำคัญ ไม่เปิด URL ที่มีผู้อื่นส่งมา ระวังอีเมลที่มีการขอข้อมูลส่วนตัว ธนาคารหรือเว็บที่มีความปลอดภัยสูงจะใช้ HTTPS ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัส 2. ป้องกันความเสี่ยงถูกโจมตีโดยมัลแวร์ ไม่คลิกลิงก์หรือเปิดไฟล์อีเมลที่น่าสนใจ ที่น่าสงสัย อัปเดตโปรแกรมป้องกันไวรัส แบ็กอัพข้อมูลสำคัญไว้ตลอด ไม่เข้าเว็บไซต์ที่มีความเสี่ยง